สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีบรรยากาศแบบว่าหนาวนะคะ หนาวทั่วโลกเลย ตอนนี้ก็ประมาณ 18 องศาเนาะ คุณผู้ฟังบางคนก็คงจะแบบว่านอนจุ้มปุ๊กอยู่ในโพรงผ้าห่มนะคะ แต่ว่านางฟ้ายังไม่นอนค่ะ นางฟ้าเป็นนกเขาแมวนกฮูกค่ะ <laughs> วันนี้เราจะมาทำ topic ฟินๆระมุนต่อใจนะคะ คุณเนี่ยตอนนี้เนี่ยคุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เราอ่านกันตามพลังงานไพ่3ใบที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ มีพลังงานของไพ่คิงไพ่ควีนไพ่คู่ขึ้นมา ราชินีถือเหรียญคิงถือเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ของสี่ไม้ สี่ไม้เป็นไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่คิงควีน <coughs> Pentacle คือไพ่ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร พลังงานตอนนี้ล่ะคะ คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขาหรือเธอคนนั้น คุณเปรียบเสมือนบ้าน เขามองว่าคุณคือความมั่นคงในหัวใจ เขาอยากรวย อยากมีหลายสิ่งหลายอย่าง จับมือปูทางไปกับคุณ เขาอยากสร้างอาณาจักรอาณาเขต สร้างขอบเขตความสุขกับคุณ เขาคิดว่าคงไม่มีใครที่แบบรู้ใจเข้าใจ เพียบพร้อม บางครั้งนะคะ เขาอาจจะแบบพูดหรือว่าไม่ได้เอ่ยบอกกับคุณว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนแบบแรงบันดาลใจ inspiration ให้เขาแบบขับเคลื่อน เติบโตไปในทิศทางอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ คุณดูเป็นคนที่เขาปลื้มศรัทธา ยึดมั่นถือมั่นว่าถ้าเรากับเธอมารักกันแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเขา เขามองว่าทุกสิ่งเนี้ยเราจัดการได้หมดเลยแค่มีเธอเป็นกำลังใจ เธอเข้าใจ เธออยู่ในโหมดที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบมีความสุขนะคะ ไพ่สี่ไม้ที่ผ่านมาไม่ว่าคุณกับเขาเจอมรสุมชีวิตใดหนักหนาสาหัสมาแต่พอมาอยู่ที่คุณมาคบกับคุณมารับรู้หรือได้เจอได้เห็นได้ปะทะผ่านมันมาได้เนี่ยเขารู้สึกว่าโอ้โหลำบากตรากตรำเหงื่อหยดแค่ไหนพอได้กลับบ้านไปเจอคุณหรือโทรศัพท์หาได้ยินเสียงมีคุณคอยให้กำลังใจส่งพลังงานบวกหายเหนื่อยเลยค่ะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยคุณน่ารักแสนดีคุณเป็นความแบบ มันเป็นเหมือนแบบเขาจะท้อไม่ได้ ไพ่ควีนถือเหรียญ คิงถือเหรียญ ที่รักไม่ต้องห่วงนะ เราอะจะทำให้เธอไปถึงฝั่งฝันมีความสุข เราจะท้อไม่ได้ เขาอยากจะหาพลังงานบางสิ่งบางอย่างมาประเคนยัดเยียด ถ้าหากว่าเขากับคุณมีหน้าที่การงานการเงินหรือไพ่เหรียญนะคะ เป็นไพ่ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เป็นไพ่คิงด้วยนั่นหมายความว่า เขาอยากมีทุกสิ่งอย่างเพื่อให้คุณแบบสุขสบาย เขามองแผนอนาคตที่อยากทำให้คุณมั่นใจเชื่อใจว่าเขาอะ support offer คุณได้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณแบบทำมอบหรือว่าแบบยัดเยียดความสุขให้เขา เขาซาบซึ้งค่ะ เขาเข้าใจแล้วเขาก็รู้สึกว่าขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่ส่งคุณเข้ามาทำให้เขาแบบตื่นรู้ตาสว่างหลายสิ่งหลายเรื่องนะคะ เวลาที่เขาแบบเหนื่อยล้าท้อ รถติดงานยุ่ง เพื่อนร่วมงานหัวจะปวด พอแบบกลับมาหาคุณได้โทรศัพท์ได้ยินเสียงคุณแล้วมันแบบโอ้สุขใจชื่นใจหายเหนื่อยเลย มันเป็นความสุขที่ไม่ต้องแบบโอ้โหกินหรูอยู่แพงอะความแพงมันอยู่ในตัวคุณน่ะถ้ากลับบ้านไปคุณทำอาหารให้เขากินสักเมนู สักมื้อ เขาจะรู้สึกเหมือนแบบ ทุกสิ่งอย่างแบบ ฟิน คล้ายๆว่าชีวิตข้างนอกบ้านน่ะมันไม่สำคัญเลย ขอแค่มีคุณนะคะ อยู่ไปกับเขา ความฝัน passion หรือคนคนนี้เป็นคนที่มองอนาคตแบบสวยงามอะแม้ว่าวันนี้คุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้แบบว่าแต่งงานมั่นหมาย อยู่กันเป็นว่าที่สามีภรรยาอาจจะเพิ่งคบหรือว่าแบบมองแนวทางว่าแบบจีบเป็นแฟนกันไปแต่เวลาที่เขาได้อยู่กับคุณเขารู้สึกแบบอุ๊ยฉันเนี่ยแอบคิดว่าฉันเนี่ยเป็นภรรยาสามีเธอไปแล้วนะเธอเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่แสนดี คุณมีพร้อมนะคะ คุณดูเป็นคนที่มีพร้อมทุกสิ่งครบเลย มารยาร้อยเล่มเกวียนเสน่ห์ปลายจวักรูปร่างหน้าตา sex appeal เสน่ห์ที่มันดึงดูดที่ทำให้เขาอยากจะแบบมาพบมาเจอมาหาไม่อยากไปแบบว่าออกนอกลู่นอกทางคุณทำสำเร็จเลยนะคะ คุณดูเป็นคนที่ manipulate แล้วก็สามารถที่แบบว่าทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบไม่อยากหลงทางไม่อยากออกนอกลู่นอกทางอยากเลิกงานก็รายงานก่อนไปทำงานก็รายงานกินข้าวเที่ยงก็รายงานเช้าสายบ่ายค่ำสามเวลาหลังอาหารคุณดูเป็นคนที่ manipulate ครอบงำควบคุมอารมณ์อาการเขาได้อย่างแบบว่าแยบยลนะคะ เขามองว่าคุณเป็นแฟนที่ดี เป็นคู่ชีวิต เป็นพลังงานบวกที่ดี เขามองว่าสี่ไม้เนี้ย เราก็พร้อม เธอก็พร้อมอะ ไปอำเภอกันเถอะ ไปจดทะเบียนกันเถอะ อยากจะคุกเข่า ขอคุณเป็นแฟน ขอคุณแต่งงาน ขอคุณมั่นหมาย อยากจะประเคนถาถมบางสิ่งบางอย่าง ไพ่คิงถือเหรียญ สายตาที่เขามองไปที่เหรียญเนี่ย เขาหวงค่ะ เขาหวงคุณมากๆ อยากบอกว่าบางอารมณ์บางครั้งก็มีบ้างหึงแหละนะคะ อยากให้คุณรู้ว่าทุกๆวันเวลาที่เขาแบบมองส่องคุณในแพลตฟอร์มโซเชียล เห็นใครต่อใครเข้ามาแบบเม้นแซว กดหัวใจ กดไลค์ หรือว่าแบบเห็นคุณแบบโพสต์รูปเซ็กซี่ XX อึมๆเนี่ย บอกเลยว่าหึงมากนะคะ คุณช่างยั่วยวน คุณช่างเร้าใจ คุณช่างทรมานต่อมความแบบ โอ้โห หัวร้อนของเขานะคะ แต่ว่าเวลาที่คุณเหมือนแบบเซ็กซี่ต่อหน้าเขา หรือว่าแบบ แพรมๆนิดๆ หรือว่าให้เขารู้สึกว่าแบบว่าวิวสยิวกิ้วชอบค่ะ เอาเยอะๆเลย ทำเยอะๆเลยพี่ชอบนะคะ คุณดูเป็นคนที่เขาหลงมาก หัวปักหัวปำ รักใครไม่ได้อีกแล้ว อยากแบบ หาซื้อที่ หาซื้อคอนโด ซื้อบ้านอยู่กับคุณน่ะ อยากทำอาหารให้คุณทาน อยากแบบทำอะไรก็ได้เพื่อแบบแค่มีคุณนะคะ ทุกอย่างมันดูหยุดโลกไปหมดเลย เพียงแค่มีคุณเดินจับมือไปไหนมาไหน หรือให้เขาได้โอบกอดนะคะ มันเป็นความสุขที่แบบไม่ต้องการใครอีกแล้ว ถามว่าเขาไปไหนกับคุณเดินผ่านใครนะ สายตาของเขาเนี่ยจะมองตรงค่ะ ไม่แบบว่าเหล่ข้างเหล่ซ้ายเหล่ขวา แล้วก็หันมามองที่คุณเหมือนแบบ เชื่อหรือยังว่าไม่มีใครสวยเท่าน้อง น้องหน้าเด็ก น้องน่ารัก น้องนุ่มนิ่ม น้องเซ็กซี่ น้องเร้าใจ ไม่มีใครมาเกินน้องแล้วนะคะ คุณดูเป็นความแบบเป๊ะ ความพอดี ความหยินหยาง อารมณ์บางครั้งนะคะ ความเป็นควีนของคุณนะ บางครั้งที่คุณเงียบนิ่งลึกลับโฟกัสเรื่องงาน เขาไม่กล้าที่จะแบบก้าวล่วงก้าวเลย คือเหมือนแบบเวลาที่คุณแบบซีเรียสจริงจังทำงาน ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เขารู้สึกเหมือนแบบ อุ๊ย ทำไมคุณดูมีพลังงานความแบบออร่าสะพรึงมาก ต้องรอให้คุณทำให้เสร็จก่อน รอให้คุณแบบว่างก่อน ถ้าวันไหนที่คุณแบบซีเรียสจริงจัง เขาก็จะแบบไม่กล้าหือไม่กล้าอือ จะถามอะไรก็ไม่กล้า มันเป็น damage ที่มันบอกไม่ถูก คุณดูเป็นคนที่มี พลังมีอิทธิพลมี damage ที่มันบอกไม่ถูกเขารู้สึกเกรงกลัวเกรงใจแล้วก็เข้าใจคุณมากๆนะคะ แต่เวลาที่คุณน่ารักนุ่มนิ่มตะมุตะมิโอยชอบค่ะ เขาอยากจะแบบให้คุณแบบอารมณ์ดีตลอดเวลาไม่อยากให้คุณหงุดหงิด หน้านิ่วคิ้วขมวด เขาอยากฟังเสียงคุณพูดอยากฟังไอเดีย inspiration ของคุณ เขาอยากทำให้คุณรู้ว่า เขาอะให้เกียรติคุณมากนะ เขาเข้าใจบริบททุกสิ่งอย่างในสิ่งที่คุณเป็น เขาชื่นชมเขาปลื้ม เขาสนับสนุนนะ บอกไม่ถูกค่ะ เขาอาจจะเป็นป๋าสปอร์ตใจดี ซอสปอร์ตใจดี ดินพฤษภกันย์มังกร ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณดูเป็นคนที่มีความชัดเจนเป๊ะมั่นคง น่ารักเซ็กซี่ และคุณเป็นคนที่วางแผนอนาคตเก่ง ถ้าหากว่าคุณกับเขาแบบมีรายได้ที่แบบไล่เลี่ยสูสีกันเขาอยากบอกว่าคุณเนี่ยเก็บเงินเก่งหาเงินเก่ง แล้วก็วางแผนการจับจ่ายใช้สอยได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ บางทีเวลาคุณแบบ ช้อปปิ้งซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูบริบทในการเลือกใช้ของของคุณแบบแพงหน่อยแต่ว่าใช้ได้นานเก็บไว้ได้นานขายต่อก็ได้ คุณดูเป็นคนที่ มีรสนิยม ดูเป๊ะ มี taste ดูมีความ unique มันไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือนคุณค่ะ คนคนนี้อยากบอกว่ารักคุณสุดหัวใจคลั่งรักคลั่งไคล้แล้วก็ยอมศิโรราบให้คุณแต่เพียงผู้เดียว king อย่างเขาอะ จะไปโต้แย้งปะทะหรือว่าหืออะไรกับ queen อย่างคุณได้นะคะ ความสี่ไม้ ให้หมดทั้งหัวใจอยากมีอนาคตร่วมกัน อยากไปมาหาสู่อยากแบบ ทำทุกวันให้มีความสุขมีกันและกัน เป็นความสมบูรณ์แบบ ความแบบหยินหยาง balance ลงตัว ถ้าไม่ใช่คุณก็คงไม่แบบ smooth ขนาดนี้ ไม่เคยเหนื่อยเลย เวลาขับรถไปไหนมาไหนไกลแค่ไหน บ้านคุณก็แค่หน้าปากซอย อยากเอาอกเอาใจพูดจาเพราะๆทำให้คุณแบบมีความสุข สนุกสนานเคลิ้มฟิน อะไรที่แบบคนอื่นไม่เคยได้เห็นจากตัวเขา อยากทำให้คุณเห็นหมดเลย ด้านแบบ ละมุนเท่ ถ้าคนอื่นมองว่าเขาอีโก้หยิ่ง ไม่หือไม่อือ ไม่โรแมนติก ทุกสิ่งอย่าง ลดอีโก้โรแมนติก ตะมุตะมินัวเนียคลอเคลียประเคนให้คุณหมดเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะพฤษภกันย์มังกร เมษสิงห์ธนู 11 15 19 14 18 12 นะคะ เขาเป็นคนที่ชัดเจน ซื่อสัตย์ จริงใจ รักใครแล้วรักเลย รักแล้วรักเลย รักจริง มันอาจจะดูเหลือเชื่อ ถ้าเขาจะบอกว่า เธอเชื่อไหม ฉันไม่เคยยอมใคร ไม่เคยรักใคร ไม่เคยเสน่หาหรือผูกพันและอยากจะถนอมใครขนาดนี้ ฉันถนอมเธอมากๆเลยนะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันอังคาร วันพุธได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดปีฉลู ปีจอ ฉลู จอ ขาน ชวดนะคะ มะเมีย มะโรง แล้วก็ปีหมูได้ ผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายคนนี้ มองว่าคุณคือว่าที่แม่ของลูก ภรรยา สามี อยากสร้างบ้าน สร้างอนาคต สร้างความมั่นคงทางสายสัมพันธ์ไปกับคุณจนแบบตราบนิจนิรันดร์ชั่วฟ้าดินสลาย ไพ่คู่มันขึ้นน่ะนะ เขามองว่าคุณคือคู่แท้ soulmate คนที่แบบเขาตั้งใจมารัก คุณจะรักเขาแค่ไหนเขาไม่รู้ แต่เขารู้ว่าเขารักคุณแค่ไหน ตั้งใจทุ่มเท เวลาที่เขามีเวลาว่าง ก็อยากจะได้ยินเสียง อยากคุย อยากแบบอวดนั่นอวดนี่ อยากให้คุณชื่นชมปลื้มในสิ่งที่เขาเป็นด้วยนะคะ คุณดูเป็นคนที่เขาอยากอวดค่ะ อยากประเคนทุ่มเท แล้วก็อย่างที่บอกมันอาจจะดูเหลือเชื่อ เขาไม่เคยรักใครขนาดนี้ เขาไม่เคยยอมที่จะแบบว่าโน้มตัวศิโรราบหรือแบบจ้ะ ค่ะ ครับ อะไรก็ได้ตามใจเลย ไปไหนก็ไป พี่พาไปได้ ตรงนี้เหรอ ตรงนั้นเหรอ เอาสิ ไม่เบื่อ ไม่เซ็ง รถติดไกลแค่ไหนก็ไม่เคยบ่น คุณดูเป็นคนที่เขาไม่อยากขัดใจเลยสักนิดเดียว สักวินาทีเดียว สักครั้งเดียวเขาไม่อยากขัดใจคุณเลยนะคะ so good มากๆ ถ้าหากว่าดูแบบแค่3ใบอะบอกเลยว่าคุณเป็นคู่ของเขา เขาเป็นคู่ของคุณ หลายครั้งที่เขาพยายามที่จะเหมือนแบบถามตัวเองว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาถ้าหากว่าคุณกับเขาอายุแบบ 30-40 บวกๆๆเคยมีแฟนกันมาแล้วกี่คนก็ว่าไป เขาพยายามถามตัวเองว่าที่ผ่านมา เอ๊ะ ทำไมกับคนนั้นกับคนเก่า เขาไม่ได้รู้สึกแบบนี้ เขาไม่ได้รู้สึกสบายใจผ่อนคลายหรือแบบรู้สึกปลอดภัยเหมือนคบกับคุณ แปลกแต่จริง คุณเป็นความแบบสบายใจปลอดภัย พลังงานความแบบแพ้ทางคุณน่ะ มันเหมือนแบบทำไมเขาไม่เคยแพ้ทางคนอื่น เวลาคนอื่นทำตัวงอแงงี่เง่าเขาไม่เคยง้อแต่กับคุณน่ะ ง้อ ยอม ได้ ไม่เป็นไร เข้าใจ น่ารักนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีตัวปอปาออ่างพอพานฟอฟันขอไข่สอเสือวอแหวนรอริงนอนหนูนะคะสบฤษีนะคะ แล้วก็มีตัวอะไรอะตัวคอควายดอเด็ก ชื่อนามสกุลคุณกับเขานะคะ เขากับคุณอาจจะแบบเป็นคนรัก เป็นแฟน เป็นที่รัก darling หรือบางคนอาจจะแบบวางแผนเป็นภรรยาสามีกันไปแล้ว บอกเลยค่ะว่าคุณดูเป็นคนที่เขาจะไม่ปล่อยไม่ให้ใครมาแชร์ มายุ่งมาวุ่นวาย มาเตาะมาเข้าหลังบ้าน เขาจะปกป้องหึงหวงห่วงทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ เขาจะดูแล support offer พยายามที่จะประเคนความสุขสบายความร่ำรวยให้คุณ คุณไม่ต้องห่วงเลย มีเขาก็คือเหมือนแบบมีซุปเปอร์แมน มีโดเรมอนอยู่กับตัว มี Google อยู่กับตัว เป็นทุกอย่างให้คุณแล้วนะคะ ฝันดี bye bye ราตรีสวัสดิ์ค่ะ